แต่ที่ไม่ต้องไปหาคำตอบไกลคุณผู้ชมคะเพราะว่าความสวยงามอยู่ที่บริเวณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครหรือว่าลานคนเมืองนี่เองนะคะกับการจัดนิทรรศการประดับไฟ แสงสีแห่งความสุข ก็มีการประดับประดาไฟนะคะทั้ง LED แล้วก็คริสตัลมากกว่า 5 ล้านดวง ภายใต้งบประมาณกว่า 39 ล้าน5แสนบาท ที่ทางกรุงเทพมหานครใช้ไป ก็หวังส่งมอบความสุขให้กับคนกรุงแล้วก็ประชาชนที่เดินทางไปสัมผัสความสวยงามค่ะจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ 30 ธันวาคม 2558 วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวสารอยู่ที่บ้านยังมีโอกาสที่จะแวะไปชมได้นะคะเพราะว่าเขาจะเปิดไฟไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาบรรยากาศที่นั่นจนถึงขณะนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานกับคุณพรภัทราพรอภิญญากุลผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากที่นั่นค่ะ เชิญเลยค่ะคุณพรภัทราคะ
บรรยากาศการจัดงานกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะยังคงเนืองแน่นไปด้วยประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะที่เดินทางมาเก็บภาพความประทับใจในวันสุดท้ายของการจัดงานค่ะ พิธีปิดกิจกรรมกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขเริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 19:30 น.ค่ะโดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะผู้บริหารเป็นประธานร่วมชมการแสดงหุ่นละครเล็กเรื่องคุธานุภาพที่กรุงเทพมหานครร่วมกับนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุยร่วมกันจัดแสดงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 60 พรรษาค่ะ ไฟ LED กว่า 5 ล้านดวงที่ถูกประดับตกแต่งอย่างสวยงามเป็นรูปสถานที่สำคัญพระที่นั่งอนันตสมาคมและลวดลายดอกไม้ประยุกต์จากวรรณคดีไทยตลอดจนสัตว์มงคลเช่นนกยูงโลมาและกวางทองรวมถึงอุโมงค์ปีกแห่งความสุขตั้งแต่บริเวณเสาชิงช้าจนถึงอาคารศาลาว่าการกรุงเทพมหานครยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมาเก็บภาพความประทับใจในวันสุดท้ายกันอย่างคึกคักค่ะท่ามกลางสีสันการแสดงดนตรีวงโยธวาทิตจากนักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีทั้งนี้ประชาชนที่มาร่วมงานสามารถร่วมสนุกรับของที่ระลึกจำนวน 200 ชิ้นได้โดยการเข้าไปกดไลค์เพจ Facebook Bangkok Light of Happiness แล้วอัปโหลดภาพในงานพร้อมติดแฮชแท็กกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขแล้วนำมาลงทะเบียนที่ซุ้มประชาสัมพันธ์ก็จะได้รับป้ายผูกกระเป๋าลาย I Love Bangkok เป็นที่ระลึกค่ะ ด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงภาพรวมการจัดงานว่าจากการประเมินตลอดการจัดงาน 1 เดือนได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าชมกว่า 1,500,000 คนมีรายได้ประมาณ 10 ล้านบาทส่วนเรื่องการเข้าตรวจสอบเรื่องการใช้งบประมาณการจัดงานถึง 39,500,000 บาทของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นตอบเพียงสั้นๆว่ากทม.ยินดีให้ความร่วมมือมาโดยตลอด
ก็มีคน เข้าชมประมาณ1,600,000 คนเศษนะครับ แล้วก็กิจกรรมถนนคนเดิน ก็ได้มีเงินหมุนเวียน10 กว่าล้านบาทไม่นับคืนนี้นะครับก็หมายความว่าในพื้นที่นี้ก็พี่น้องประชาชนก็มีส่วนร่วม ในกิจกรรมนี้อย่างชัดเจนนะครับ
ผู้ว่าคะเห็นทางสตงออกมาเตรียมบอกว่า
เราทุกคน ทำหน้าที่ครับเราร่วมมือกันโดยตลอดนะครับ
เห็น ค่ะผู้ว่าคะถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะว่าในส่วนของสตงมีการสรุปสำนวนแล้ว
ครับ
แล้วก็จะส่งทางคตรวันอังคารนี้เนี่ยค่ะ
ไม่ ขอดูก่อนนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับเราร่วมมือโดยตลอดนะครับร่วมมือโดยตลอดนะครับ
ตอนนี้ทางสตง
เราร่วมมือโดยตลอดนะครับ
ออกมาทวงถาม
ด้านประชาชนที่มีโอกาสได้มาชมความสวยงามต่างประทับใจกับการประดับตกแต่งไฟในครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นความแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร และยังเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่ง
มาจากสมุทรปราการค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะมาชมวันสุดท้ายอะคะ
ก็พอดีว่าได้ข่าวว่า มีกิจกรรมของหุ่นละครเล็กโจหลุยด้วยอะค่ะ แล้วก็เห็นว่า มันสวยดีก็เลยว่าไม่น่าจะพลาดอะค่ะวันสุดท้าย น่าจะมีอะไรที่มันแบบว่า มีความประทับใจด้วยนอกจากไฟอย่างเดียวอะค่ะ
แล้วมาเป็นยังไงคะประทับใจอย่างที่คาดไว้เอาไหม
ค่ะประทับใจค่ะสวยมากค่ะ ไม่ผิดหวังเลยที่เดินทางมาจากสมุทรปราการนะคะ
ภายในงานเป็นยังไงบ้างคะคนคึกคัก
ก็คึกคักดีค่ะ แล้วก็มีรู้สึกว่าผู้คนให้ความสนใจดี
ถือว่าเป็นสีสันใหม่ของกรุงเทพมหานครเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่เลยของคนกรุงเทพอะค่ะ
อยากให้มีแบบนี้ไปอีกไหมคะ
ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็ทำให้ชาวต่างชาติก็สนใจด้วยเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งค่ะ
ถัดมาด้านข้างศาลาว่าการกรุงเทพมหานครบริเวณถนนดินสอได้จัดกิจกรรมถนนคนเดิน โดยเปิดให้ผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบในพื้นที่เขตพระนครวางจำหน่ายสินค้าทั้งอาหารคาวหวานรวมถึงเสื้อผ้าและของใช้ให้กับผู้ที่มาร่วมชมงานได้จับจ่ายซื้อสินค้ากันด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะมาร่วมเก็บภาพความสวยงามยังคงเดินทางมาได้ค่ะจนถึงเวลาประมาณ 23 นาฬิกาก่อนที่จะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการด้วยการปิดไฟประดับทีละแผงในเวลาประมาณ 23 นาฬิกา 50 นาทีช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณพรภัทราพรอภิญญากุลก็ยังมีโอกาสคุณผู้ชมคะลองเดินทางไปสัมผัสความสวยงามแล้วก็เก็บบรรยากาศรอบๆกันก็น่าจะสนุกสนานกันพอสมควรเลยนะคะก็มีร้านรวงต่างๆมาตั้งร้านค้าให้บริการประชาชนมากมายด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วง